สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้ามาจ้ะวันนี้ก็จะส้มๆหน่อยเด้อจ้ะนี่พอดี ทำนู่นทำนี่หมดวันนี้ผมเพิ่มก็ไม่ได้ยอมเลยงอกมาเลยจ้ะนี่ พอดีนี่ก็จะได้เวลาออกแจกของแจกอะไรกันเลยจ้ะ น้องๆก็รอแบบว่านอนรอออกแจกแล้วก็ไก่ได้เวลาแล้วนะจ๊ะนี่ ก่อนที่จะไปแจกนี่พี่โยก็ต้องแบบว่าจะมาขออวยพรให้กับพี่อ้อยนะจ๊ะจากประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ลูกสาวนะจ๊ะ ที่ว่าให้ความ อนุเคราะห์ในการที่ว่าจะให้พี่โยทำแกงไปแจกในวันนี้นะจ๊ะพี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณพี่อ้อยมากๆเลยจ้ะก็ขอให้พี่อ้อยกับลูกสาวมีความสุขความเจริญความสุข ในวันเกิดนะจ๊ะนะวันคล้ายวันเกิดคือลูกสาวนี่วันที่16แล้วก็ของพี่อ้อยนี่วันที่22ที่จะถึงนี่นะจ๊ะ ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองแล้วก็ ขอให้เดินทางไปไหนมาไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัย มีความสุขความเจริญทางครอบครัวนะจ๊ะพี่โยก็มีอะไรมานะจ๊ะก็เลยจะขออวยพร ให้ก่อนนะจ๊ะที่ก่อนที่จะไปแจกก็ขออวยพรขอบคุณแทนชาวบ้านในหมู่บ้านพี่โยนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยว ก็ค่อยให้พี่อ้อยไปรับพรจาก ญาติพี่น้องของพี่โยอีกต่อไปนะจ๊ะไปจ้ะเดี๋ยวก็จะเดินทางออกกันเลยน้องๆก็เตรียมตัวรอแล้ว แกงก็ใส่ นั่นเตรียมไว้ใส่รถไปเรียบร้อยแล้วจ้ะไปจ้ะเดี๋ยวเตรียมตัวออกไปแจกกันนะจ๊ะ มาจ้ะนี่คนนี้ขับรถผ่านมาพอดีก็เรียกให้เลยนี่
ขอบคุณค่ะ
อวยพรให้พี่แกได้เด้อนี่พี่อ้อยจากประเทศญี่ปุ่นแกทำวันเกิด
โอ้ยยายเอ๋ยเจริญรุ่งเรืองให้ได้เงินแสนเงินล้านด้วยจ้า
โอ้นี่จ้ะพี่อ้อยก็รับพรจากพี่ดาวไปเด้อจ้ะนี่มาเก็บค่าฌาปนกิจก่อนแจกแกงไปพร้อมเลย
เราให้เขา
<laughs>
ได้
จะเป็นอะไรล่ะ
ที่ได้ไม่ต้องทำกับเขาครับ
ไปเด้อน่ะจักกับให้แบ่งให้ใครได้ยายลีนั่น
ให้ยายเครือก็ได้เด้อข้างกันน่ะ
จ้าจ้า
จ้า
ไอ้ยายเกลือถุงหนึ่ง
จ้าแบ่งกันกินคนละชุดไป
จ้า
จ้า
อ้าวแม่ดูโทรศัพท์ตลอดเวลาเนาะ
โชคปากนี้ละเนาะ โชคปากนี้ละเนาะ
มาจ้านี่ใครขับรถผ่านไปผ่านมาช่วงพี่โยยังไม่ได้ออกไปก็เรียกแจกหมดเลยจ้าตอนนี้ อ่ะ
ของฉันเหรอ
นี่ของอีเจี๊ยบเอาไปนี่
โอ้ยขอบนะคุณนะคะ
อันนี้ก็เป็นวันเกิดของพี่อ้อยด้วยจ้ะนี่
ขอให้เธอร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัวเลยนะจ๊ะ
โอ้นี่จ้ะนี่ก็พี่อ้อยก็รับพรจากพี่เจี๊ยบไปเด้อจ้ะนี่
ทำไมไม่ให้ไปทิ้งก็จุด
กำลังไปเอาตารอเอาแกงก่อนจ้า
ตาวแกไปกินข้าวก่อน
รอเอาแกงนอโจดก็ของหวานไปกินข้าวก่อน อ้าวนะให้เดี๋ยวให้น้องนิ้งไปให้นะจ๊ะนี่
ขอบคุณค่ะ
มาจากไหนเธอ
แกงนอโจดก็ของหวาน จ้า ช่วงยังไม่ได้ออกไป แจกก่อนนี่ใครเดินผ่านไปผ่านมาก็เรียกให้ไปก่อนนะจ๊ะนี่อันนี้น้องนิ้งก็
สวัสดีจ้า
<laughs> รวมให้แจกให้กันไปจ้ะเดี๋ยวถึงเวลาพี่โยก็จะขับรถออกไปนะนี่
ปลาแล้วตรงไป
น้องๆก็พากันนอนรอ
ไปอีกยังไม่ถึงโค้ง
เตรียมตัวออกเดินทางกันนะจ๊ะนี่
สวัสดีจ้า
น้องแนน <laughs> สงสัยเหนื่อยหมดแรงน้องปอยก็เหนื่อยหมดแรงเลยนอนพักกับเพกัน
เหนื่อยหมดแรงเลยจากกอแกงลอยถุง
ไปจ้ะเดี๋ยวก็ให้นอนพักผ่อนกันก่อนนะจ๊ะแล้วก็เดินนั่นกันจ้ะ
ตายแล้วขอให้เธอสุขสมบูรณ์
ไปจ้ะนี่หลังจากที่ว่าได้เวลาเตรียมออกเดินทางกันไปแล้วจ้ะนี่ไป เดี๋ยวพี่โยขึ้นรถกันไปนี่น้องเติร์ดก็ไปได้น้องแนนน้องเกม ไปทางไหนก่อน
ยิงมาแล้ว
ไปเลย จ้ะพี่โยพาไปดูหมู่บ้านพี่โยนะจ๊ะนี่ คือพาเที่ยวชมในหมู่บ้านได้ ในเมืองอยู่บ้านไหม อ้าวนี่ตาแกก็เดินมาด้วยจ้ะ โยก็ถือ โอกาสพาชมในหมู่บ้านได้นะจ๊ะนี่ อึ๊บอึ๊บโอ้โอ้โอ้ โอ้ฝนลงเม็ดแต่เด้นี่ฝนจะตกฉะไหมน้อนี่ ที่เก่าที่เดิม ยายมุ่งอยู่ไหม ไปจ้ะเดี๋ยวหนึ่ง ยายเดินมาหลับเลยนะทำแกงมาแจกอีกแล้ววันนี้ นี่จากพี่อ้อยประเทศญี่ปุ่นวันเกิดของแกก็ลูกสาวแกก็เลยทำมาแจกจ้ะ
โมทนาสาธุเด้อจะเดินลุงเรื่องเด้อวันเกิดนี้
จ้าเป็นวันเกิดของพี่อ้อยกับลูกสาวแกก็เลยให้ทำของมาแจก
สิ่งที่เจอสิ่งที่ดีๆป้าจะสิ่งดีๆให้ร่ำรวยเด้อให้มีเงินมีทองทำบุญกับคน
สาธุพี่อ้อยก็มารับพรจากยายไปเด้อจ้านี่ ไปจ้ะ น้องแนนจะเอาแกงเดินมาให้เลยยายแกถากหลุนถากสวนอยู่นี่นะจ๊ะนี่ ไป
แกงแล้ว
ระวังหมาเด้อนั่นวิ่งมาเดินกัดไหมนะ
ต้องใช้เสียงเอ็กโคด้วย
<laughs> พอดียายแกหูไม่ค่อยดีนะจ๊ะนี่
วันเกิดเขาให้ทำแกงมาแจก
ขอบคุณผู้งาน สุขเด้อความสุขความเจริญ
จ้า
โชคนี้น้ำแจก
จ้า แกงหน่อโจดกับของหวานจ้ะ
ความเจริญลูกเด้อ
จ้าสาธุจ้ะ นี่เดี๋ยวให้น้าช่างได้จุดหนึ่งนี่
เอาไอ้นี่ยัง
เอาไปเลยจ้ะเป็นไรดอกนั่นแหละกับแบ่งๆกันกินไปใครได้
โมทนาสาธุขอบคุณมากๆเด้อขอให้เจริญเจริญเจริญเด้อ
จ้าสาธุพี่อ้อยก็รับพรจาก น้าช่างไปเด้อจ้ะนี่ <laughs> วันเกิดแกเลยให้ทำของมาแจกจ้ะ
สาธุจ้ะ ขอให้อายุวันนะสุขะพละเด้อ
จ้า
อายุยืนอายุมั่นขวัญยืน
จ้า
มาคนละถุงกันน้องน้ามา
มาเลยจ้ะนี่อันนี้ทำแกงหน่อโจดมาแจกเด้อนี่ นะ บ้านคนละหลังคนละนั่นก็เดินออกมาเอาคนละชุดไปเลยนะจ๊ะนี่ อันนี้ก็เป็นวันเกิดของพี่อ้อยจากประเทศญี่ปุ่นจ้ะเลยทำมาแจก
ขอบคุณค่ะสุขภาพแข็งแรงนะคะ
จ้า
รวยๆนะคะ
นี่
ขอบคุณค่ะ
จ้าพี่อ้อยก็รับพรจากญาติๆกันไปเด้อจ้ะนี่ <laughs> จ้ะเดี๋ยวไปต่อแล้วจ้ะนี่ ได้จ้ะพี่โยก็ออกเดินทางแจกไปเรื่อยๆนะจ๊ะนี่ จนกว่าจะครบภายในหมู่บ้านของพี่โยไป น้องแก้มก็ยังห่วงหอบตุ๊กตาไปนะจ๊ะนี่ ไปน้องแก้มเอาไปให้ตาก่อนนู่นน่ะไปชุดเดียวก่อนทุลุก ระวังรถเขานั่นน่ะนะ ไปนี่ เดินข้ามถนนดูดีๆไป
แต๊กต๊อกแต๊ก
บายบายลูกฝนมันจะตกแหละ อย่ามัวแต่ทำเล่น ไป อยู่ไหมน้อนี่ แม่ยาย แม่ยายเชื้อ ยายเชื้อ นี่แม่ยายนอนดูโทรทัศน์อยู่ในบ้าน <laughs> อันนี้เป็นวันเกิดเขาก็เลยให้ทำแกงกับของหวานมาแจกจ้ะวันเกิดพี่อ้อยจากประเทศญี่ปุ่น จ้ะ <laughs> ไม่เป็นไรดอกจ้ะเอาหลับไปเลยจ้ะ
แม่จะเอาตุ๊กตาหนูไปไหน
ไป ไปเดี๋ยวน้าเมืองก็มายืนรอแล้วจ้ะนี่อันนี้เป็นวันเกิดพี่อ้อยจากประเทศญี่ปุ่นคนเก่าคนเดิมที่เคยทำทุกปีนั่นแหละ
จ้า
หยิบเอาเลยนะเมือง
สุขภาพแข็งแรงเด้อ
จ้ะ
รวยรวยเฮงเฮงเด้อ
จ้า
ไหนน่ะลงละ
เอาไปให้นันลองได้ก็ได้
เมื่อไปให้น่ะลงได้ เอาอะไร
อันนี้ก็อยู่สองครอบครัวด้วยจ้ะของหน้าผู้ชายกับหน้าผู้หญิง
สุขภาพแข็งแรงเด้อรวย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 เด้อ
จ้าสาธุนะจ๊ะ
กิจการงานใดก็ขอให้รวยรวย
น้าออนเอาแกงเร็วจ้ะ อันนี้เป็นพี่อ้อยจากประเทศญี่ปุ่นให้ทำก็เลยเอามาแจกวันเกิดแก
มั่งมีสีสุขรวยๆเป็นๆปังๆมันๆนะคะ ขอบคุณค่ะเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะ
จ้าพี่อ้อยก็รับพรจากน้าออนไปเด้อจ้านี่
สาธุ
จ้า อันนี้ได้ไปจากถุงเนาะนี่ โอ้ได้มากเขาก็เองแท้ไปนี่ขับรถดีๆเด้อ <laughs> ไปน้องแน่ครับไปละพี่โยก็เดินตามไปเด้อจ้ะนี่ <laughs> เกมาเอาแกงเร็ว ได้ยินไหมอีกนะเสียงเบิ่นเลย มาป้ามาเอาแกงก่อนนี่
รับอีกแล้วรับอาหารอีกแล้วเหรอ
จ้า มา
โอ้รับอาหารอีกแล้ว
อันนี้เป็นพี่อ้อยจากประเทศญี่ปุ่นจ้ะวันเกิดแกกับลูกสาวแกก็เลยให้ทำของแจกจ้ะ
อ๋อ
อ่ะ
เออขอ ให้มีความสุขความเจริญนะคะเด้อเศรษฐีมหาเศรษฐีเด้อ Happy birthday ขอให้มีความสุขมากๆเด้ออายุวัณโณสุขังพลังเด้อจ้า
จ้า อันนี้พี่อ้อยก็รับพรจากป้าพึ่งไปด้วยจ้ะนี่
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอให้มีความสุขค่ะ
จ้า จ้า อ้าวไปใครขับรถผ่านไปผ่านมากับแจกเลยจ้ะนี่เป็นมีแต่พวกนาๆญาติๆกันในหมู่บ้านนี่เลยจ้ะนี่
น่ากินน่ากินจังเลยค่ะ
วันนี้วันเกิดพี่อ้อยจากประเทศญี่ปุ่นจ้ะก็ลูกสาวแกเลยทำ
โอ้ย สุขสันต์วันเกิดนะคะ Happy Birthday เด้อมีความสุขมากๆเลยจ้า
จ้าจ้าถูกพี่อ้อยก็รับพรไปเด้อจ้ะนี่ เดี๋ยวให้น้องเกมไปดานี่ชุดหนึ่ง ไปนะ
ใครอยู่ด้ามได้ไหมเชเนี่ย
ดำละ
เอออ่ะใครอยู่จะคนก็ไปให้ชุดสองชุดไปจ้ะ
ครับ
จ้ะ
ขอบคุณครับให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ
จ้า จ้า อ้าวนี่ อันนี้เป็นวันเกิดของพี่อ้อยจากประเทศญี่ปุ่นจ้ะ วันเกิดลูกสาวก็พี่อ้อยจ้ะก็เลย
มาจากญี่ปุ่นนี่
จ้า
ขอให้สุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆเด้อ
จ้า
รวยรวยเฮงๆ
มาป้าม่อมมาเอาแกงเร็วจ้ะ จ้าให้พี่มารับได้ก็ได้นะ
นั่นแหละให้มาหลับยา
พอดีเป็นวันเกิดพี่จากประเทศญี่ปุ่นจ้ะ
เขาทำมาแจก
ก็ให้ทำมาแจก
ขอบคุณนะจ๊ะเจ้าของวันเกิดขอให้สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงแล้วก็รวยรวยรวยนะจ๊ะจากป้าม่อมพริกเผ็ดจ้า
จ้า
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะพี่อ้อยก็รับพรจากป้าบอมไปด้วยจ้านี่เป็นวันเกิดลูกสาวกับตัวแกเอง
อันนี้เพื่อนรุ่นน้องจ้า
อ๋อมาเที่ยวเรียนด้วยกันจ้านี่ก็แจกกันไปนะจ้านี่
จ้ามาเที่ยวด้วยกันมากันน้องยางจ้ะ
<laughs> จ้า
ขอบคุณนะคะ
จ้า
ขอให้รวยรวยเด้อเจ้าของวันเกิดสุขสันต์วันเกิด
จ้า
Happy Birthday นะคะ
จ้า
ไหนอ่ะหนู
อ้าวนี่เดี๋ยวให้น้องสาวไหวยายมาอยู่กับปากอ่ะ สองคนสองครัวเรือนอ่ะไป
สองครัว อ้าว
ไป
เออ
อ้าววันนี้ เป็นวันเกิดพี่อ้อยจากประเทศญี่ปุ่นจ้ะก็เลยทำมาแจกอีกแล้วนี่
ขอบคุณค่ะขอให้อ้อยมีความสุขมากๆนะคะสุขกายสุขใจนะคะโชคดีค่ะ
จ้านี่เป็นแกงนอจูด จ้า จ้า อ้าวนี่ก็ให้นาฬิกไปได้นี่ วันนี้เป็นวันเกิดพี่อ้อยจากประเทศญี่ปุ่นก็เลยให้ทำของมาแจกอีกจ้ะ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณพี่อ้อยนะครับ
จ้า
ขอให้พี่อ้อยมีสุขภาพที่แข็งแรงเจริญรุ่งเรืองในการงานขอบคุณครับ
จ้า ยายเอาแกงมาแจกจ้าวันนี้ เป็นแกงนอโจดกับของหวาน จ้าสาธุพี่อ้อยก็รับพรจากยายไปเด้อจ้ะนี่ ยายก็ให้ลำไยน้องแก้มเด้อจ้ะนี่ <laughs> ขอบคุณค่ะไป น้องแก้มขอบคุณยายเลยจ้ะให้ลำไยไปกินได้ระหว่างทางนะจ๊ะ ไปจ้ะ
นะ
มาจ้ะ วันนี้ก็นี่จ้ะวันเกิดของพี่อ้อยจากประเทศญี่ปุ่น
โอ้ยขอให้เจริญเจริญนะคะทำโรงทานมาแจก ขอให้เจริญหน้าที่การงาน
จ้าอันนี้รับพรไป
ทุกคนสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง
ขอบคุณนะคะ
จ้านี่อ้าวแจกกันไปเลยนะ
ขอบคุณค่ะ สนับสนุนน้องโย
ขอให้เจริญเจริญค่ะ
จ้า
นะกุ๊บ
อยู่กันหลายคนก็แจกกันตรงนี้ไปเลยนะจ๊ะนี่
ขอบคุณนะคะ
มาแล้ว
ได้อีกแล้วนี่
ได้เยอะเยอะเลยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเนี่ย
ไปจ้ะ จ้า
ขอให้เจริญเจริญ
นะไปนั้น <laughs>
หลาน
มาจ้ะนี่อันนี้ก็ครอบครัวอีกครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่งทางเขตบ้านพี่โยนะจ๊ะนี่
ของหวานอันไหนนะ
นี่เดี๋ยวให้น้องแก้มมาให้
ยายน้อยก็ยายเงิน
แกงหนอโจดกับของหวานจ้ามาเด้อนี่ เดี๋ยวไปให้เอาหลับไปให้ยายได้ก็ได้ถุงนึง
มา
อันนี้ก็เป็นวันเกิดของพี่อ้อยจากประเทศญี่ปุ่นจากเลยวันเกิดแกก็ลูกสาวแกก็เลยให้ทำมาแจก
โอเคขอบคุณค่ะขอให้ Happy Birthday นะคะสุขภาพแข็งแรงทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะขอบคุณค่ะ
สาธุจ้ะ จ้าวันนี้เอาแกงกับของหวานมาให้จ้านี่ ตาก็นอนรับพักผ่อนอยู่
มาจากหาหมอเมื่อวาน
<laughs>
วันไปหาหมอ
จ้า หายป่วยไวๆเด้อตาเด้อจ้ะ จ้า ไปน้องแกถือไปให้ ยายดึกกะ ยายวาดไป
มาจากน้องจ้าไปถ่ายรูปเจ๊จูที่ว่าเจ๊จู
<laughs> อันนี้ก็เป็นวันเกิดของพี่อ้อยกับลูกสาวจากประเทศญี่ปุ่นจ้ะก็เลยให้ทำแกงมาให้
ให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
จ้ะ
ร่างกายแข็งแรง
ให้ยายดึกดานถุงนึง
ยายดึกนะลูก
<laughs>
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
จ้า จ้า ไปให้น้องแกไปให้ยาย <laughs> วันนี้เป็นวันเกิดของพี่อ้อยจากประเทศญี่ปุ่นจ้ะพี่อ้อยก็ลูกสาวก็เลยทำแกงหนอโจดกับของหวานมาส่ง
เด้อ
ของมายายเงินให้ไว้กับบ้านแล้วเด้อ จ้ะ
ยายไว้ป้อนให้ยิ่งรวยรวยรวยเด้อได้บุญมากๆให้อยู่ดีมีสุข อย่าได้เจ็บอย่าได้ไข้กัน
จ้ะสาธุจ้ะ ไปมาจากทำงานกันพอดีเลยนี่พอดี พอดีเป็นวันเกิดของพี่อ้อยกับลูกสาวจากประเทศญี่ปุ่นก็เลยให้ทำแกงมาแจกจ้ะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
จ้าคนละชุดละชุดไปเลยจ้ะเนี่ย
ขอบคุณนะลูก
แกงหนอโจดกับของหวานจ้ะ
นะคะ
จ้า
ขอให้สุขสันต์วันเกิดเฮงๆรวยๆนะคะ
จ้าสาธุจ้ะ มาจ้ามารับแกงกับของหวานกันเร็วนี่ เป็นบ้านเกิดของพี่อ้อยจากประเทศญี่ปุ่นคนเดิมที่เคยทำมาแจกทุกที่นั่นแหละจ้ะ เป็นแกงนอโจกับของหวานจ้ามารับคนละชุดละชุดกันไปเลยนี่ รับเลยจ้านี่ใครจะเอาถุงไหนก็เลือกอ่ะ
เลือกได้ถุงหนึ่งนะ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณ FC หลายๆเด้อขอให้เจริญรุ่งเรือง
คนมาให้ดา
อย่าอยากอย่าจนอย่าอดอย่าอยากขอให้รวยรวยรวยเด้อ
จ้าสาธุพี่อ้อยก็รับพรจาก ไปด้วยจ้ะนี่ จ้ะ
อ้าวสองครัว
มาจ้านี่มา ยายแมวไปทำงานไหนล่ะ
เอาแกง
มาเอาแกงนอโจดเร็วมา จ้ะนี่
กำลังขยันใหญ่เลย
นี่
ขอบคุณนะคะ
จ้านี่ เอาไว้ให้พ่อกับแม่ได้ชุดหนึ่งของหนูได้ชุดหนึ่งจ้ะจ้า มาจ้านี่ก็มาบ้านอีกหลังหนึ่งเลยนี่ มาเอาแกงเร็วนี่ <laughs> อันนี้แกงหนอโจยกับของหวานนี่ จะเป็นบ้านเกิดจากของพี่อ้อยจากประเทศญี่ปุ่นเขาเลยเอามาให้ทำให้ จ้า อ้าวไป น้องแก้มเอาให้ ลุงถุงหนึ่งนี่ <laughs> เป็น PFC จากประเทศญี่ปุ่นจ้ะ แกให้ทำมาแจก <laughs> น้ำแก้มก็ลงไปดีๆเถอะลูกหนูจะมายืนอะไรบนนี่ล่ะ
อยู่ในกรงลูก
จะกลัวอะไรหมาอยู่ในกรงน่ะ ไปให้ใหญ่นะ <laughs> อันนี้ก็เป็นพี่อ้อยจากประเทศญี่ปุ่นเด้อให้ทำมาแจกจ้ะนี่
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ให้รวยให้รวยนะจ๊ะ
จ้าสาธุจ้ะเอาแกงนอโจดกับของหวานจ้ะเป็นวันเกิดของพี่จากประเทศญี่ปุ่นจ้า
อย่าให้รวยอย่าให้เจ็บให้จนนะคะขอให้รวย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 
จ้าสาธุจ้ะ เอาแกงนอโจดมาให้จ้านี่ พี่ FC จากประเทศญี่ปุ่นจ้ะวันเกิดเจ๊กับลูกสาว
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอบคุณครับพี่โย
จ้า อ้าวนี่ อันนี้เป็นพี่จากประเทศญี่ปุ่นจ้ะวันเกิดเจ๊กับลูกสาวเลยให้ทำมาให้
ฝากไปให้นาเลือดจ้า
ฝากไปให้นาเลือดด้วยหนึ่งชุดจ้ะ เอาไปให้นู่นไปน้องแก้วที่ไปนู่น
ก่อนนะโมดเดี๋ยวจะปุ่งเตา
<laughs> ไปจ้ะ
ใส่อะไรตลอดเวลาหลังสู
อ้าวรถไม่ยอมสตาร์ทกันเข็นกันเลยจ้ะนี่ ตัวเล็กก็อยากมาด้วยด้วยจ้ะ มาจ้านี่แกงนอโจด
แกงหน่อโจดมาแจกค่ะ
จ้า อ้าวนี่ วันนี้เป็นวันเกิดของพี่อ้อยจากประเทศญี่ปุ่นจ้ะ
จ้าขอให้สุขสันต์วันเกิดสุขภาพแข็งแรงนะจ้า
ก็เลย จ้า จ้าเนี่ยให้น้องแก้วไปให้น้าสมดาน แกงนอโจดกับของหวานจ้ะ พอดีพี่จากประเทศญี่ปุ่นเป็นวันเกิดแกกับลูกสาวก็เลยให้เอามาทำแจก จ้ะ
ไปหาหน่อโจดได้
จ้าก็เลยให้ทำแกงมาแจกกัน
ขอบคุณนะคะ
จ้านี่สาธุ นี่แหละจ้ะพี่โยก็แจกของเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว บางคนก็ได้ทายดึงไม่ได้ทายดึงก็ไม่เป็นไรด้วยเนาะจ้ะเพราะว่าบางคนก็เกรงใจเขาก็ไม่อยากออกกล่องออกอะไรนะจ๊ะ แต่ว่าก่อนที่พี่โยจะปิดคลิปพี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณพี่อ้อยอีกครั้งหนึงนะจ๊ะที่ว่า ให้ความอนุเคราะห์ที่ว่าช่วย ทำของให้พี่โยทำของไปแจกนะจ๊ะก็ขออวยพรเหมือนเดิมนั่นแหละจ้ะให้พี่อ้อยก็ครอบครัวมีความสุขความเจริญนะจ๊ะพี่โยก็ได้แต่ขอบคุณแทน ญาติพี่น้องในหมู่บ้านอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะทั้ง หัวคลิปถ่ายคลิปนะจ๊ะพี่โยก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก FC ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ รัก FC ทุกคนนะคะ